เฟซยังไม่มาเลย
อ่ะมาแล้ว
อ่าเฟซมาแล้ว โอเค มา
มาครบละ
งั้นเราไม่รอช้าเลยแล้วกันเราเข้าประเด็นเลยแล้วกัน
ใช่
อ่าต้องสวัสดีก่อนสวัสดีครับครับผมอยู่กับแจ็คนะครับแล้วก็ปอนนะครับผมวันนี้ก็วันนี้ที่เรามาไลฟ์ช้าเนี่ยไม่ใช่อะไรครับเราติดลูกค้าอยู่เนาะมีลูกค้ามาดูเยอะมากๆเลยเราต้อง
สวัสดีครับ ใช่ครับ
ขออภัยด้วยนะครับ late ไปชั่วโมงหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่รอดูเราอยู่ก็ เดี๋ยวเราไปแบบไวๆแล้วนะวันนี้วันนี้ก็
ใช่
เดี๋ยวเราจะพามาดู ห้าสองศูนย์ ดี นะครับสองคันในร้านนะครับตอนนี้เหลือแค่สองคันสุดท้ายครับใครสนใจก็ ติดต่อมาได้แล้วก็สอบถามข้อมูลได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่ detail คันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็
เริ่มเลย
คันนี้เนี่ยรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมแล้วก็แตะถนนมาเพียง สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้เนี่ยหายากมากนะต้องบอกว่าหายากมากสำหรับเจ้าตัวนี้กระจังหน้าเป็นสี gloss black และอ่าเดี๋ยวให้ดูวนดูก่อนวนดูความแตกต่าง ตัว แอล ซี ไอ แล้วไฟหน้าตัวใหม่แล้วนะครับผมแล้วก็กระจังหน้าได้สี gloss black มาอย่างนี้เลยนะครับสีดำ ดูๆเลยนะครับดำตัดขาว อ่ะพาไปดูด้านข้างบ้างดีกว่าอ่าด้านข้างก็ เราเราให้ผู้ชมดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปความแตกต่างให้ให้ดูแล้วกันเนาะ
นี่นี่นี่ เบรก
อ่าอันนี้ได้เบรกสีแดงอ่าตรงรุ่นเลย เขาบอกว่าอันนี้เดิมๆจากโรงงานนะมาแบบนี้ล้อ แม็ก M Sport
M Sport จากโรงงาน
แล้วก็แบต M Sport นะครับด้านข้างนะ เดี๋ยววนไปด้านท่านท้ายครับด้านท้ายให้ตากล้องวนไป นะครับอ่าด้านหลังก็จะมีความแตกต่างเหมือนกันนะอันนี้ก็ยังไม่บอกยังไม่บอกอ่า ด้านหลังนี่ก็ถ้า แอล ซี ไอ แล้วก็เป็นไฟท้ายแบบใหม่ละนะครับผม ตัวนี้ได้ ducktail มาด้วย ducktail
อ่าดำเงามา
อ่าดำเงาเลยจากโรงงานเลยนะตัวนี้ อ่าวนรอบรถหนึ่งรอบก่อนนะวนรอบรถหนึ่งรอบ ล้อหลังก็ได้เบรกแดงนะล้อหลังก็เบรกแดงเหมือนกัน แดงทั้งทั้งคันนะครับไม่แดงไม่มีแรงขับ <laughs> ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเรา พาพาไปดูด้านในบ้างดีกว่าด้านใน ตัวนี้มาพร้อมกับ keyless สี่บานนะครับแล้วก็ประตู soft close นะตัวนี้ ด้านในเนี่ยเปิดมาพร้อม ambient light เป็นสีเบจนะด้านในแต่ซีห้าจะมีสีนี้สีเดียวเลยนะครับมาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman พวงมาลัย M Sport นะครับหน้าจอ touch screen และตรงกลาง แล้วก็หน้าจอคนขับเนี่ยเป็นเป็นแบบ Head Up Display ด้วยแล้วก็เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ ออปชั่นท็อปสุดๆนะครับด้านตรงกลางเนี่ยมาพร้อมกับ Wireless charge นะครับ แล้วก็ ambient light ปรับสีได้ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ อันนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวท็อปก็จะได้แบบนี้เลยครับ ไฟหน้าไฟท้ายออโต้ทุกอย่างนะครับ
นี่ใส่ belt ใส่
ขับสบาย
ใส่ belt ด้วยนะ
เออสาย belt ตัวนี้เนี่ยได้
นี่
ได้แบบเป็น tricolor นะของ บี เอ็ม ด้วยนะนี่พิเศษสุดๆ มีเฉพาะ จี สามสิบ gen สุดท้ายแล้วอ่า
ใช่ครับ
ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉม memory เบาะสองตำแหน่งนะคุณนะ นะฝาท้ายเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ Head Up Display อะไรมีครบหมด เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้แล้วนะครับ
ไร้สาย
ซี ห้า เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถผู้บริหารเนาะ feel ผู้บริหารที่นั่งสบายมากๆนะด้านหลังเนี่ยก็เป็นเบาะเบียดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย space เนี่ยจะเห็นว่าเหลือเยอะมากทั้ง legroom แล้วก็ headroom เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวผู้บริหารนั่งสบายแน่นอน เครื่องเสียงก็ Harman รอบคันอ่าเสียงดีแน่นอน ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราสรุป series ห้า คันนี้ให้ผู้ชมฟังก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปคันถัดไปเนาะเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยครับผมอ่า คันนี้นะครับ รถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม แต่ถนนเพียง สองหมื่นกว่าโลนะครับ warranty และ บี เอส ไอ เนี่ยเหลือยาวๆนะครับ ถึงปี สองพันยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
อ่า ราคาค่าตัวเนี่ยอยู่เพียง สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็หายากมากแต่อย่างที่บอกครับเบรกแดงในตลาดเนี่ยไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่จะมีแต่ตัวธรรมดานะครับ ก็ใครหาของ rare ของดีไมล์น้อย warranty ยาว บี เอส ไอ ยาว ใช้ฟรีเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ต้องบอกเติมน้ำมันและขับอย่างเดียวนะครับสำหรับ บี เอ็ม คันนี้ก็ใครสนใจเข้ามาติดต่อหรือเข้ามาดูก่อนได้นะครับ ไปไวแน่นอน เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับ
คันนี้มา
ด้านนี้เลย อ่า
เป็น
คันนี้ก็เดี๋ยวให้
ห้าสองศูนย์
ปอนโซโล่เลย
ห้าสองศูนย์ ดี M Sport เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้เป็นปี
อ่า
สองพันยี่สิบเอ็ด
อ่า
อ่าเลขไมล์อยู่ สามหมื่นสองพัน โล วิ่งน้อยถือว่าเฉลี่ยต่อปีน้อยมาก
ไมล์น้อยเหมือนกันไมล์ใกล้กันเลยนะ
อ่าแต่ว่าตัวนี้จะได้เป็นความเน้นความหรูหรามากกว่าก็คือกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม
อ่า โครเมียม
มานะครับความ แล้วก็ไฟหน้าแบบเดียวกันเป็น Adaptive แอล
อ่ามัน
อี ดี เหมือนกันนะครับ
เรียกว่าแฝดเลยดีกว่าแฝดอ่าเป็นแฝดกันเลย
เป็นแฝดอ่า แต่ปียี่สิบเอ็ดเนี่ยจะมีความแตกต่างคือ
นิดนึงอ่ะ
นิดนึง
จริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่ข้อด้อยนะมันเป็นมันเป็นสิ่งเขาเรียกว่าเป็นทางเลือกให้ลูกค้าแล้วกัน
เป็นทางเลือกใช่ครับ
คือคือถ้าใครไม่ซีเรียสในการใช้งานมันเหมือนกันนะแต่มันแตกต่างกันที่รูปลักษณ์นิดหน่อยนะ
ใช่
อ่า
โหนี่คันนี้ได้ยังนี่รันแฟตมาเลย
อ่า
นะด้านข้างครับได้แบช M มาเหมือนกัน ภายด้านข้าง เป็น keyless soft close keyless สี่บานเหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยววนมา
ประตู soft close keyless สี่บาน อ่า เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายก่อนด้านท้าย
ด้านหลัง ด้านหลังก็ แฝดเลยแต่ก็ตามนี้ครับ ducktail
Ducktail ก็ไม่มีแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับสามารถติดเพิ่มได้แต่ว่า
ไม่มีมา ติดเพิ่มได้สบายๆ
ต้องบอกว่ามันมันเหมือนกันทุกอย่างแหละเครื่องยนต์สมรรถนะอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดนะแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเดี๋ยวให้ดูหน่อยเมื่อกี้ไม่ได้ให้ดู ด้านท้ายบอกว่าใครบอก ซี ห้า เล็ก ซี ห้า ใส่ถุงก๊อฟได้ไหม
โหกว้างมาก
ใส่เหลือๆนะสบายอ่ะ
เอื้อมเอื้อมไป เอื้อมไปไม่สุดอะ
คือใส่คนนอนลงไปสองคนได้อะครับ
ถุงก๊อฟวางสบาย
นอน คือพับเบาะไม่ได้อยู่แล้วนะซี
ๆอ่า
ห้า ต้องบอกงี้ แต่ว่ามันกว้างอยู่แล้วไม่ต้องพับเบาะเขาก็เลยไม่ได้ทำมาให้มันพับเบาะได้นะ
มี kick sensor ด้วยได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดเลยนะครับ
อ่า ไฟท้ายก็เป็น Full แอล อี ดี แล้วแบบใหม่
แอลอี ดี Shadow Line
เป็นเอกลักษณ์เลย อ่า เดี๋ยวเราพาดูด้านในไปด้านใน
มาดู ภายใน เหมือนกันภายในก็จะเป็นสีเบจแบบเดียวกันเลยนะครับ
สีเบจเหมือนกันเลย
แล้วก็หน้าจอเป็นดิจิตอลเหมือนกันลำโพง Harman Kardon
Head Up Display ก็เหมือนกันอ่า
Heads Up Display บอก Memory Seat สองตำแหน่งเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันเลยแฝดแหละ
อ่า ไม่ต่างกันเลยต้องบอกว่าเหมือนกันหมดทุกอย่างทุกออปชันแล้วก็
ไม่ต่างเลยคันนี้อ่า ใช่ครับ
อยู่ที่ชอบแล้วแหละ เพราะว่าสภาพมันใหม่ทั้งคู่นะต้องบอกงี้
ดูว่าจะชอบสีดำหรือชอบสีขาวมากกว่าอันนี้อยู่ที่ความชอบเลย
คือ ใช่ อยู่ที่ความชอบของลูกค้าแหละด้านหลังก็นั่งสบายเหมือนกันเหมือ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 นกันเลยลองลองให้ดูด้านหลังนิดนึงว่าเบาะไม่มียับไม่มีอะไรเลยนะ
ทั้งสองคัน นั่งสบายแบบเดียวกันเป๊ะเลย อ่ะ
ต้องบอกว่าใครจะบอกว่าสามหมื่นโลมันจะยับหรือเปล่าผมบอกว่ามันมันกิฟนะ
นี่ เบาะตึงๆ
ไม่มีรอยยับรอยย่นใดๆ
นี่อ่าทั้งสองคันเนี่ยมี gesture control นะ สั่งงานด้วยการใช้มือได้ทั้งสองคันเลย นี่แอร์หลังมีให้ด้านหลัง ยู เอส บี Type C ทั้งหมด สอง จุด ช่องชาร์จไม่ต้องห่วงเลยมีครบ ม่านมีม่านด้านหลังให้สองสองแบบเลยนะครับสองช่องเลย
อ่า เหมือนกันนะครับเหมือนกันสองคัน
เหมือนกันทั้งสองอัน soft close มี
soft close สี่บานเหมือนกัน
ปิดหมด keyless สี่
เดี๋ยวเราสรุป
อ่ะสรุปเลย
สรุปก่อนแล้วกันสำหรับคันนี้
อ่ะ ห้าสองศูนย์ ดี สีดำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์อยู่ สามหมื่นสองพัน นี่ต่อปีถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับอ่าราคาอยู่ที่
น้อยมาก
สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท
อ่า
อ่า
บอกว่า
บี เอส ไอ ก็ถึง สองพันยี่สิบหก
อ่า
ยังเหลืออยู่นะครับต่อได้ต่อได้ต่อได้ทั้ง
ต่อได้นะ ต่อเพิ่มได้อ่าใครใครคิดว่าน้อยอยากต่อเพิ่มก็ต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็
ต่อได้ทั้ง warranty ทั้ง บี เอส ไอ ทั้งสองแบบเลย
ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ
ใช่ไม่แพงนะครับ
รา ราคาเนี่ยเราก็ให้เลือกจับจองกันเนาะ เพราะมันมันน้อยทั้งคู่ อยู่ที่ว่าชอบสีดำหรือสีขาวก็เลือกเอาได้เลยตามความสะดวกของลูกค้านะครับ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังสั้นๆเนาะว่าใครชอบปีใหม่ต้องไปคันนู้นนะครับ อ่า ปีสองพันยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
อ่า จริงๆมันก็ใหม่กว่ากันแค่สองปีอะไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ทั้งสองคันนี้มีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะ ก็มันมันดีทั้งคู่แหละ มันไม่ได้มีข้อเสียอ่า
ดีทั้งคู่ แต่ว่าแค่ต่างเรื่องปี แล้วก็ในออปชั่นของปีนั้นๆที่มันโผล่ขึ้นมา
ใช่ ใครใครมีงบประมาณเท่าไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับผม ก็สรุปกันประมาณนี้แล้วกันวันนี้ก็
ประมาณนี้ ครับ
มีอยู่สองคันนะครับที่เข้ามาใหม่ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเรายังมีอีกหลายคันนะ ต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่นี้ เรามีรถอีกหลายคันให้ลูกค้าเลือกชมกันนะ ถ้าใครสนใจรุ่นไหนอะไรทักมาสอบถามกันก่อนได้เลย
นี่ครับเรียงมาเลย
เนี่ยตั้งแต่แถบนู้นยันข้างนอกข้างหน้าเรามีเยอะมากๆนะ
มินิ C Coupe เอส แอล เค series สาม เอ็กซ์ สาม S Class สองคัน
ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น
E Class มีครบ
เอส ยู วี Sport Roadster รถ coupe ซีดาน หรือจะเป็นรถระดับผู้บริหารอย่าง S-Class เนี่ยที่จาก เจ็ด ล้านเนี่ยก็ลงมาเหลือแค่สองล้านปลายๆก็ได้เป็นเจ้าของ
สองล้าน
S-Class แล้วนะ แล้วก็
ใช่
ไมล์หลักหมื่นนะต้องบอกไมล์หลักหมื่น
วิ่งน้อยนะวิ่งน้อย
น้อยมากอ่า ไมล์หลักพันเราก็มีนะครับ ใครสนใจอะไรก็ทักมาเรามีให้หมดเลยนะ
ตามเราต้องการนะ
ก็ ประมาณนี้วันนี้ก็เราสองคนเนี่ยก็จะมา
โอเค
present กันประมาณนี้นะ แล้วก็
ใช่ครับ
อาจจะพบกับ ซี อี โอ ของเราในช่วง week หน้าเนาะอันนี้เราก็จะส่งไม้ต่อให้กับทาง ซี อี โอ เราแล้ว เราก็พวกเราก็จะมาผลัดกันไลฟ์ประมาณนี้เรื่อยๆนะครับ ในกรณีที่ ซี อี โอ ไม่ว่างนะ
ใช่ครับอ่า
ก็ วันนี้
อันนี้ก็
เราสองคนก็
มา
ขอตัวลาไปก่อน ก็มีประมาณนี้ใครสนใจอะไรอยากจองคันไหนโทรมาได้เลยนะครับผมแล้วพบกับเราได้ใหม่ในไลฟ์หน้านะครับวันนี้เราขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ